สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ <laughs> ทำไมเสียงเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Happy Game ครับเกม Happy Game เนี่ยคือมันไม่ได้น่ากลัวนะครับ <laughs> ทุกคนเห็นหน้าปกแล้วแต่มันไม่ได้น่ากลัวนะครับมันแค่แบบ เป็นแค่แบบการ์ตูนที่แบบ เด็กน้อยฝันแค่นี้นะคะแต่ว่าแค่เป็นสีแดงแค่นั้นนะคะแต่ว่า ตอนนี้ผมลืม ถ้าไม่ใช่ลืมตียังไงเนี่ย อ่ะ เจอจาน อาจจะใช่ก็ได้ ปั๊บ ลง เฮ้ย เอ๊ อันนี้เราต้องทำยังไงอ่ะ ทำยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ย ยังไงดี อันนี้เหรอโอ้อ๋อเป็นเรือเป็นเรือ เป่าไปหน่อย อ๋อไม่ต้องเป่าแล้ว นี่ หลายตัวเลย นี่ไม่ต้องหนีเลย เป่าเยอะนี่แหละ ให้แบบ หมดลมเลย ขึ้น ฉันมาถึงแล้ว เย้ ข้างหน้ามีอะไรนะเจ้าวิญญาณ มีสองคน เฮ้ยช่วยฉันด้วยโอ้ยเอาหัวออกไม่ได้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เอ้าเฮ้ยเพื่อนไปไหนไปไหนไปไหน อะ ตรงนี้ห้ามยิ้ม ห้ามใส่หน้ากากยิ้ม เฮ้ยแล้วเราใส่หน้ากากยิ้มอะ ทำไงดีอะ โอ้ อุ้ยนี่มัน คนเมื่อกี้นี่ โอ้โหหัวขาดไปเลย อ๋อโอ้โหอ๋อนี่ไง นี่ไงที่เพื่อนอันนี้เมื่อกี้เสียงแบบติดๆกันเลย อุ้ยหลายคนมาก เพื่อน เกม มาเดี๋ยวนี้เลยเจ้าเด็กน้อย ไม่ฉันไม่เอาฉันไม่อยากโดนเอือก เฮ้ย ไปเลย เด็กน้อย เขารู้ได้ไงว่าผมเป็นเด็กน้อย เราไปดีกว่า เฮ้ยเป็นลูกบอลยังกลิ้งได้นะนี่เป็นแบบแค่หัวโอ้ ลูกบอล บอกลูกบอลเนี่ย โอ้ยร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงกันมันเลย ยังไงอะเตะบอลเหรอ โอ๊ย เตะบอลเตะบอล รู้เว้ยปากเปย โดนไป ก็คือเตะบอลนั่นเองปับโหทำไมมันเบาจังมันเบามากเลย พอ นี่ไปไปไป ไปเลยไป ทำไมแรงน้อยจัง ปืดปาโห โหโอ้โหสีเรนโบว์ โหโหโห เย่เย่เย่ อุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ทำไมเสียง เป็นอย่างนี้เนี่ย รู้สึกแบบแสบหูมาก เพื่อนเรา โอ้โห โห เฮ้อ เฮ้อ อ๋ออ๋อนี่ตัวเราเหรอ ประกอบว่า โอ้โหอุตส่าห์ หัวประกอบเข้าตัวแล้ว เฮ้ยฉันดึงไม่ออกอย่าฉันดึงไม่ออกเฮ้ยเห็นหน้า มา อะ ฮะ เจ้าปีศาจ เฮ้ย ดึงเลยดึง เออ เอ้ยมันฮะ ดึงออกมาหน่อยดึงละ โอ้ย โอ้โหโอ้ลูกตาลูกตา แม่ แม่ โอ้ ดึงเหรอ อืม เออ โอ้โห ให้มันหัวเราะไปเรื่อยๆเหรอ โอ้ หลุด ฮ่าฉันดีใจมากเลยฮ่าโหฟัน ฟันเหรอ โอ้ อะไรอะ หมากฝรั่ง โห ทุกคนก็แบบต้องไม่กินหมากฝรั่งนะคะเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบนี้คือกินแบบ ต้องกินแล้วต้องแปรงฟันนะคะแต่เนี่ยอย่าเป็นสาเหตุเลย <laughs> อันนี้เป็นตัวทดลองเลย จะใหญ่แบบนี้เลยครับ เฮ้ย ปักเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปกันต่อ โอ้ยฉันอยากได้หมวกอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเรากลับกลายเป็นมนุษย์แล้วเย่เย่ Mister Rabbit Mister Rabbit โอ้โห เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เฮ้ยฉันไป ดีกว่าฉันไปหาเพื่อนรัก ตัวอะไรอ่ะ โอเคอยากเด็กน้อย อยากได้ Mister Rabbit ใช่ไหมก็เอามาสิ เฮ้ยฉันน้องMister Rabbit โอ้โห โห5 มือเลยเหรอ 1 2 3 4 5 5 มือ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ Mister Rabbit Mister Rabbit มานี่ ฉันไม่ลงไปฉันไม่อยากลงไป ฉันจะตาย ก็ดีแล้วอยากรู้ข้างล่างมันมีอะไร เฮ้ ต้องมองกับหัวเหรอ ฉันจะขึ้นไปแต่มันลง มันมีแรงโน้มถ่วง เฮ้ย เฮ้ย โห ก็ตาย หัวใจ ขอมาดูตรงนี้ก่อนมันคืออะไร เฮ้ยข้างในมีอะไรหรอ อ๋อมันเป็นน้ำเอ้ย โอ้ โอ้ มันเป็น ไง ก้อนเล็ก อ๋อทำไมมันยิ้มอ่ะ ให้ยิ้ม โอ้โห โอ้โห ป๊อป โอ้ยมัน มีมือ ไม่ใช่มือแล้ว ก็ มันถ้ากดไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรไหมอ่ะ มันจะมีอะไรไหม เดี๋ยวออกไปหน่อย เดี๋ยวต้องดึงอีก เอานี่ ต้องดึงอีก อ่ะ โห ระเบิด เฮ้ย เฮ้ยมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้ววืบ นี่ระเบิดใช่ไหม โอ้โห โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย